สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวแถวบ้านนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เราจะ พามาเที่ยวแถวบ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่าต้องดูแลแม่นะคะ เพราะว่าแม่ประสบอุบัติเหตุ ก็เลยต้องดูแลท่านก่อนนะคะ ก็เลย พามาเที่ยวแถวบ้านนะคะ เราจะไปดูปลาคาร์ฟที่เกาะญวนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงแล้วนะคะ พอเราดูปลาคาร์ฟเสร็จปุ๊บ เราจะไปที่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วก็ไปต่อที่พาสานนะคะ แล้วก็จบด้วยที่ถนนคนเดินนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเกาะญวนนะคะ เราจะมาดูบ่อปลาคาร์ฟกันก่อนนะคะ ซ้ายมือนี้นะคะ คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปหาที่จอดเพื่อดู บ่อปลาคาร์ฟนะคะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านบนนะคะ ด้านล่างก็มีปลา คาร์ฟนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ก็บรรยากาศด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะไปกันเลย ก็เด็กๆมาดูปลานะคะ เขาก็ให้อาหารปลานะคะ บรรยากาศ ก็มีปลาคาร์ฟนะคะ เขาก็ จะมากินอาหาร เขาก็จะมาให้อาหารกันนะคะ นี่ก็บรรยากาศบนผิวน้ำนะคะ นี่เรามาชมใต้น้ำกันดีกว่านะคะ อันนี้เราไม่ได้ลงไปนะคะ เราหย่อนกล้องลงไปเฉยๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้ลงด้วยนะคะ นี่บรรยากาศใต้น้ำนะคะ น้องปลาน่ารักมากเลยฮะ เขาก็จะว่ายกันเป็นกลุ่มนี้นะคะ เราก็มานั่ง พักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะเดินกันไปต่อนะคะ
พระอาทิตย์ สวยมากเลยนะคะกำลังจะตกดิน
เราก็มาถึง น่าประมาณครึ่งหนึ่งของบริเวณเกาะ บ่อปลาคาร์ฟนะคะ จริงๆมันเดินไปได้อีกนะคะ แต่ว่า เราเดินไปไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามตรงสะพานนี้แล้วก็เดินย้อนกลับไปนะคะ แต่เราจะไปขี่รถวน อ่ารอบเกาะญวนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะ จะขึ้นกันแล้วนะคะ นี่ก็บรรยากาศด้านบนอีกทีนะคะ เราจะ ไป นี่ก็ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะ ดูปลาคาร์ฟเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขี่รถรอบเกาะกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ ขึ้นไปจากบ่อปลาคาร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นนะคะ บรรยากาศนะคะ อ่า แม่น้ำปิงฝั่งนู้นนะคะ แม่น้ำน่าน แล้วก็ตรงนี้ก็เจ้าพระยานะคะ จะบรรจบกันอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราจะ ไปเดินเล่นตรงนู้นนะคะ นี่ก็ชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าบริเวณเกาะญวนนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถ ไป รอบๆเกาะญวนนะคะ
อ่าซ้ายมือนี้นะคะ ก็แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อ่าเราจะขับรถดูแม่น้ำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีคน อ่ามาดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ แล้วก็มาออกกำลังกายกันนะคะ ก็มาวิ่งรอบเกาะกันนะคะ ก็มีกระชังปลานะคะ อ่ามีน้องเป็ดด้วยนะคะ แล้วก็มาชมบรรยากาศกันนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อากาศดีนะคะที่นี่นะคะ เราจะขับกันไปเรื่อยๆนะคะ น้ำขึ้นเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ออกกันมาแล้วนะคะ เราจะไปต่อที่อ่า จุดเริ่มต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็จะขับรถอ่าเลาะแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงนี้ก็คือตลาดสดเทศบาลนะคะ ก็จะผ่านตรงนี้ไปนะคะ
ทีนี้คือต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เราจะเดินขึ้นไปดูกันนะคะ อันนี้คือจุด ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เราจะไปดูกันนะคะ ตรงนู้นเขาเรียกว่าภาษานะคะ ตรงนี้คือแม่น้ำปิง แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นแม่น้ำน่านนะคะ มันจะบรรจบ ไหลมา เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็น จุด ต้นกำเนิด แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปเที่ยวตรงนู้นกันนะคะ อ่าเขาเรียกว่าภาษานะคะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมที่ หัวเกาะนะคะ ก็คือผาสาทนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานกันไปนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่ก็คือบริเวณที่จอดรถ ชมผาสารนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปจอดด้านในนะคะ แต่เราตอนนี้จอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปจอดกันนะคะ ด้านหน้านี่ก็คือแม่น้ำน่านนะคะ ก็บริเวณนี้ก็มีของกินนะคะ มีร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะคะ ตอนนี้ก็คือแม่น้ำน่านนะคะ น้ำขึ้นเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็มีบริเวณของกินด้วยนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงท่าสารแล้วนะคะ ทางเข้านะครับ น้ำขึ้นนะคะ เราก็เลยเดินไปไม่ได้ เราจะต้องข้ามสะพาน ไปลงตรงนู้นนะคะ ปกติจะเดินตรงนี้ได้นะคะ อ่า ตรงนี้ก็คือบริเวณ ท่าสารนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำน่านนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำปิง มันจบ กลายเป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นสายน้ำ เจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวเราจะ เดินไปนะคะ ปกติจะเดินได้นะคะ คราวนี้น้ำมันขึ้นนะคะ
ตอนนี้เราขึ้นกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ หัวเกาะนะคะ วันนี้คนเยอะนะคะ ตรงนู้นนะคะก็คือที่เรายืนดู ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่เราจอดดูเมื่อกี้นะคะ
นี่เราไม่อยู่ เดี๋ยวเราลงมาอยู่ ด้านหน้าของภาษานะคะ ตรงนี้ก็บริเวณ ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงนี้ก็คือแม่น้ำปิงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือแม่น้ำน่านนะคะ แล้วก็บรรจบที่หัวเกาะนะคะ ก็คือกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นี่มันมาบรรจบกันตรงนี้นะคะ นี่คือแม่น้ำน่านนะคะ แล้วก็หัวเกาะด้านหน้านี้ก็คือ ที่เขามาบรรจบกันนะคะ ก็กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
ตอนนี้เราก็ ออกกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยว เดินถนนคนเดินต่อนะคะ
ตอนนี้เราออกกันมาแล้วนะคะ เรามาเดินที่ถนนคนเดินนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอพี่เขานะคะมาอุดหนุนเขาหน่อยนะคะ
สวัสดีนะคะ ขายดีไหม
โอ้โห มาเดินเที่ยวเหรอ
ค่ะ ขายยังไงพี่
ชิ้นละสิบบาท ชิ้นละสิบห้าก็มี
มาอุดหนุนพี่นะคะ
อร่อยอร่อยนครสวรรค์เลย
เมื่อกี้เจอพี่นะคะ ก็เลยอุดหนุนเขานะคะ แต่เราจะเดินกันไปต่อนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆนะคะ นี่ก็คือชมบรรยากาศด้านบนนะคะ สงสัยจะเดินไม่ไหวแล้วนะคะ เราเดินมาได้แค่ครึ่งทางนะคะ จริงๆมันไปต่อได้อีกนะคะ เราขอเดินย้อนกลับดีกว่านะคะ เพราะว่า ไม่ไหวแล้วนะคะ รู้สึกเหนื่อยนะคะ
ตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะคะ เราเดินไม่ไหวนะคะ เราเดินไปได้แค่ครึ่งทางนะคะเราต้องกลับบ้านก่อนนะคะ
ครับชิมได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะขอลากันไปก่อนนะคะ
ชิมดูก่อนเลยครับ
เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย